เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันคือแก้ว เพราะว่าเดียวเข้าหน้าเลยฮะเลือดอุ่นๆไหลออกจากจมูกมันเป็น
แขทำอะไรกับน้องผู้หญิง
อ๋อก็คุยขออนุญาตนะคะก็ เป็นไงบ้างเฮ้ยสบายดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ได้ถามเขาไหมว่าเอาปลามาทำไม
ก็มีถามฮะน้องผู้หญิงก็บอกแค่ว่าแฟนเขาเป็นคนขี้หึง
เขาพูดว่าแฟนเลยเหรอครับ
ไม่ต้องโฟกัสตรงนั้นเอาประเด็นตรงนี้
เออ
อันนั้นเรื่องของเขา ของแข็งโดนหน้าโกรธอยู่แล้วแน่นอนแหละพุ่งตรงไปหาเขาแต่เขาวิ่งหนีขอบคุณที่วิ่งหนีเพราะถ้าไม่วิ่งหนี เอาแขไม่อยู่ผมบอกเลย คุณทนาย เราคุยเรื่องข้อกฎหมายก็จะเป็นคุณทนายนะคะเหตุการณ์เป็นยังไงถามคุณแขคุณต้นหอมมีหน้าที่เป็นล่ามแปลระหว่างคุณแขกับสื่อมวลชนเนื่องจากคุณแขไม่เข้าใจภาษาไทย
ค่ะ อ๋อ
ภาษาไทยไม่แข็งแรงสติด้วยโอเค
เนี่ย
ฉะนั้นนักข่าวไม่ต้องเกรงใจว่าต้องหาคำถามถามหอมหรือเปล่าไม่ซีเรียส
อ่ะ
โฟกัสทางนี้ค่ะ
งั้นให้แขเล่าเหตุการณ์วันนั้นดีกว่าครับ
เหตุการณ์วันนั้นก็ จริงๆแขกก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะไปที่พัทยานะฮะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็กลางคืนเราก็ได้มีการคือออกไป เที่ยวนะฮะ แล้วก็ปกติฮะก็ไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแขกไปเจอน้องคนหนึ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยที่รู้จักกันแล้วเราเคยทำงานด้วยกันก็ได้เข้าไปทักทายอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พูดคุยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แขกรู้สึก หลังจากที่พูดคุยกับน้องเขาได้สักพักก็คือมีของแข็งเข้ามากระแทกที่หน้าฮะเราเลือดกำเดาก็ไหลออกมา ครับ
ของที่เข้ามานั้นเป็นอะไรคะแข
ตอนนั้นงงไหมฮะ
ตอนแรกก็คือ ในส่วนของแขเนี่ยแขก็คิดว่ามันเป็นขวดเพราะว่ามันเป็นของแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากการที่เราได้ เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันคือแก้ว <laughs> ซึ่งพอแขรู้ว่าเป็นแก้วแขก็ตกใจยิ่งมากขึ้นเพราะว่าถ้ามันแตกใส่หน้าแขแล้วตาบอดอะไรเงี้ยแข ก็กลัวมากกว่าขวดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนั้นงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆมันก็ ปลิวมาหาเราเลย
ตกใจก่อนฮะแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ตกใจเพราะว่าเลือดอุ่นๆไหลออกจากจมูกอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เช็ดจมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีการแบบเฮ้ยใครเป็นคนทำเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้พยายามจะเดินเข้าไปหาคนที่เขาเอาแก้วมาเขวี้ยงแขโดยที่แขก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็จะเอามือถือพยายามถ่ายให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราถูกกระทำแล้วก็ถูกห้ามไม่ให้เอามือถือบันทึกภาพแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วแขก็ เหมือนอารมณ์ประมาณจะเข้าไปหาตัวเขาเนี่ยแต่ก็ถูกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ security ใช่ค่ะก็ห้ามไว้ฮะ
การ์ด security
ตอนนั้นพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราได้เคลียร์เขาทันทีเลยไหมคะหรือว่าเขาเดินเข้ามาหาเคลียร์กับเราเอง
จริงๆแขก็เดินออกไปหน้าร้านฮะแล้วก็ได้บอกไปเลยว่าเฮ้ยแขโดนทำร้ายร่างกายนะแขขอเคลียร์นะตรงนี้ก่อนเพราะว่าน้องที่ไปด้วยนะคือแขรู้จักแขพยายามทำทุกอย่างเพราะว่าด้วยความที่เขาเรียกว่าพยายามเฮ้ยทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดาวก่อนให้ตัวเองออกไปจากคือสามารถให้ตัวเองเนี่ยเดินออกมาจากสถานที่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่า save ตัวเองที่สุดแขก็คือพยายามเคลียร์เข้าไปก่อน
เดี๋ยวหอมแปลให้ตรงนี้
ค่ะ
คือว่า พอเกิดเหตุการณ์แล้วแขพยายามไม่ได้รุนแรงมากเพราะรู้จักกับน้องดาราผู้หญิง เลยพยายามตามหาคนที่ทำเขาแล้วพยายามเคลียร์แล้วก็ระหว่างที่เคลียร์เนี่ยก็รู้สึกว่าต้องเอาตัวเองอะออกจากสถานการณ์ตรงนี้
อืม อืม ใช่
เขาตามมาเคลียร์กับเราไหมฮะแข
สักพักแขกก็ยืนรออยู่หน้าร้านเขาก็เดินออกมาแล้วเราก็ได้มีการพูดคุยตรงข้างร้านฮะแล้วก็เหมือนแบบเอ้ยโอเคโอเคเราแบบเอ้ยเราโอเคไม่เป็นไรเขาก็ได้มีการขอโทษแขอย่างเงี้ยแล้วแขก็ได้ไปก็ปกติฮะกอดเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือกอดน้องวางกอดน้องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเออโอเคโอเคเราเคลียร์กันเสร็จแล้วแล้วแขก็ขอตัวไปโรงพยาบาลฮะ
ก่อนน้องผู้หญิง
คือที่เคลียร์นี่คือน้องผู้หญิงหรือฝั่งผู้ชายที่อยู่ตรงนั้น
ทั้งสองคนเลยฮะ
อืมฝั่งผู้ชายเขาพูดอะไรกับเราบ้างคะแขกเขาพูดเขาว่าจะรับผิดชอบเรายังไงหรือชดใช้เรายังไง
ขอโทษฮะขอโทษก่อนก็คือเออผมขอโทษผมขอโทษแต่แขพยายามคือเคลียร์ตรงนั้นให้เร็วที่สุดเพราะว่าความรู้สึกแรกด้วยก็เราก็แบบเฮ้ยเออน้องเราก็รู้จักแล้วเราแบบเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้รีบเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากตรงนั้นที่สุดนะ
ตอนนั้นเขาได้แขได้ถามเขาไหมว่าเอาตามมาทำไมเพื่อมาอะไรด้วยเหตุผลอะไรที่เขาตามแข
ก็มีถามฮะ ใช่เขาก็น้อง ผู้หญิงก็บอกแขว่าแฟนเขาเป็นคนขี้หึง
อืมเขาใช้คำว่าแฟน
อืม
ให้เขาพูดว่าแฟนเลยเหรอครับ
เขาใช้คำว่า
ไม่ต้องโฟกัสตรงนั้นเอาประเด็นตรงนี้
ก็ เออ
อันนั้นเรื่องของเขา
คุยแทบไม่ทันเลยเออแขกแล้วพอเราไปโรงพยาบาลแล้วเจ้าหน้าทางโรงพยาบาลบอกว่าเราได้รับบาดเจ็บอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
เออจริงๆตอนแรกแขจะไม่ไปด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวมากแต่น้องที่แขไปด้วยบอกไปเถอะพี่ไปเถอะไปดูก่อนเผื่อจมูกหักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แขก็ไปที่โรงพยาบาลแขก็นั่งรถไปที่โรงพยาบาล พอนั่งไปถึงโรงพยาบาลเสร็จแขก็หมอก็ทำการตรวจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ จมูก
อืม
จมูกไม่หัก
อืม
จมูกไม่หักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางร้านก็ส่งน้องเลขามานะฮะแล้วก็น้องก็ไปชำระค่าใช้จ่าย ให้ก่อน
อ่า
แล้วตอนนั้นทั้งคู่มีอาการมึนเมาไหมครับ
ฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะแขอยู่ในความตกใจอยู่ฮะแขก็ไม่ได้โฟกัสอะไรตอนนั้นโฟกัสที่ตัวเองฮะและห่วงความปลอดภัยของตัวเองมากที่สุด
ในตอนนั้นสิ่งที่เราทำกับน้องผู้หญิง เรารู้สึกว่ามันทำให้อีกคนนึงรู้สึกหึงหวงได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออจริงๆแขก็ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงมันเร็วมากอะมันเป็น
แขทำอะไรกับน้องผู้หญิง
อ่ะ
อ่ะ
เดินเข้ามา
อ๋อ
นั่นน้องเป็นผู้หญิง
ฉันยืน
อ๋อจะ อ๋อก็คุยก็จะแบบอ่ะขออนุญาตนะคะก็ อยู่เป็นไงบ้างเฮ้ยสบายดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ใช่
ทักทายกันแค่นี้ไม่มี
แบบ
ใช่ค่ะ
แล้วสาวไหมสาวไหม
อ๋อสาวแตกเลยฮะเพราะว่าน้องเขาก็รู้จักเราแขเป็นตัวของตัวเอง100%เลยตอนนั้น
แขที่เขาบอกว่าเขาหึงแขเขาไม่รู้หรือว่าแขเป็นใครได้ถาม เขาไหมฮะ
อันนี้แขว่าควรถามที่เขามากกว่านะฮะเพราะแขก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้จักแขหรือเปล่าเพราะตัวส่วนตัวแขก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
หลังจากวันที่แขได้ไป
ใช่สักพักพูดคุยมีการพูดคุยกันสักพักแล้วก็แก้วก็เข้ามาที่หน้าเลยฮะ
แล้วพอหลังจากที่เราไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วเขาบอกว่าทางเขาบอกว่าเขาพยายามติดต่อเราแต่เขาติดต่อไม่ได้แล้วเราไม่รับโทรศัพท์เขาเลยอะไร
อ๋อจริงๆเขามีการติดต่อมาฮะแล้วเราก็คุยกันแล้วอีกวันก็มีการ
เขาใครคือติดต่อ
น้องผู้หญิง
น้องผู้หญิงติดต่อนะไม่ใช่ผู้ชาย
น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงติดต่อมาแล้วแขก็ได้คุยกับน้องผู้หญิงเนี่ยแหละพอคุยกันเสร็จแล้วก็คือแบบเฮ้ยโอเคอ่ะจบจบจบละแล้วก็เดี๋ยวเรานัดไปทานข้าวกันนะ เดี๋ยวถึงกรุงเทพเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะแล้วก็มีบอกด้วยแบบคุยกันเสร็จแล้วแบบแล้วแขก็ขับรถกลับมาถึงกรุงเทพแล้วเขาก็มีการติดต่อมาอีกแล้วเราก็คุยกันอีกน้องผู้หญิง
เขาคือใคร อ่ะ
น้องผู้หญิงโทรมาก็ยังมีอยู่ในไลน์ก็คุยกันเสร็จบอกมึงจ่ายค่ารักษา
อ่ะ เดี๋ยวแปลให้ก่อนเดี๋ยวจะงง ระหว่างเสร็จสิ้นกันเรียบร้อยแล้วน้องผู้หญิงโทรมา พี่เป็นยังไงบ้างอ่ะก็โทรถามไถ่ปกติ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเขาไม่เกี่ยวถูกไหมคะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาจริงๆเขาไม่ผิดผู้หญิงไม่ผิดและสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเขาก็รับสายคนนี้การพูดคุยกันคือเขาก็พูดคุยแล้วน้องผู้หญิงเนี่ยจะให้คุยกับคู่กรณีซึ่งแขปฏิเสธไม่ขอคุยกับคู่กรณีอันนี้ก็เข้าใจได้อะคนเพิ่งโดนปามาถูกไหมเขาก็ไม่มีอารมณ์อยากจะคุยอยู่แล้วอะเพราะว่าก็มันก็คือเต็มไปด้วยความรู้สึกกลัว
แค่เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์นิดนึงข่าวมันออกมาตอนแรกเขาเอาขวดมาตีเราจริงๆคือไม่ใช่ขวดไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะอันนี้ก็ต้องบอกด้วยว่าเพราะความคิดของแขตอนนั้นคือแก้วมันต้องแตกแขคิดเป็นก็รู้สึกถ้าแบบมันเป็นแก้วมันต้องแตกแขต้องโดนบาดอะไรบ้างแต่ว่าแขรู้ว่ามันเป็นของแข็งแขก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องเป็นขวดและอย่างที่แขบอกไปแต่พอหลังพอแขมารู้เป็นแก้วความกลัวของแขเนี่ย มากขึ้นกว่าขวดอีกเพราะอย่างที่บอกถ้ามันแตกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาแขแขมองไม่เห็นหรือว่ามัน ความอันตรายคือเขาเรียกว่าแขบาดเจ็บมากกว่านี้พี่มันน่ากลัวกว่าขวดเยอะเลยฮะ
แปลว่าตอนที่เขากระทำเราเขาไม่ได้อยู่ในระยะที่เรามองเห็นเขา
เพราะหลัง
มันเร็วมากครับ
แขไม่รู้ตัวว่าเขาทำ
ไม่รู้ตัวเลยฮะ
แปลว่าเขาไม่ได้มีทีท่าว่าแสดงท่าทีหึงหวงมาก่อนแล้วไม่พอใจเราแล้วปามา
ไม่มีฮะ
คือฟาดมาเลย
พรวดเดียวเข้าหน้าเลยฮะ
แค่แล้วพอหลังจากที่เราพอไปรักษาตัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปทางสนไปแจ้งความเลยยังไงยังไงบ้างคะรายละเอียดกฎหมาย
ยังฮะ พอยก็คือด้วยความที่แขอยู่กับเพื่อนสองคนแล้วเราไม่รู้จะทำกันยังไงแขกลัวมากอันนี้ต้องยอมรับเลยฮะเพราะว่าฝั่งทางนู้นเขาก็มากับเพื่อนเขาด้วยซึ่งเราไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยอย่างที่แขบอกแขห่วงเขาเรียกว่า security ของตัวแขเองและอีกอย่างหนึ่งแขไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นคำว่าแจ้งความสำหรับแขแขก็รู้แหละว่ามันไปสถานีตำรวจแล้วยังไงต่อ
เขาไม่มีความรู้ว่าต้องทำอะไรก็เลยไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้น
อันนี้แขไม่รู้ ใช่ ใช่ ก็คือขับรถกลับมากรุงเทพเสร็จแล้วก็ได้มีการพูดคุยเล่าเรื่องให้พี่หอมฟังเล่าเรื่องแล้วก็เล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนๆฟังแล้วก็เพื่อที่จะปรึกษาว่าเฮ้ย มันเกิดเรื่องนี้แบบเราขึ้นนะว่ายังไงนะแล้วมันจะมีอีก point หนึ่งครับในเรื่องของ เรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะซึ่งทางร้านเองเนี่ยแขก็ติดต่อไปทางร้านเพราะทุกคนห่วงเรื่องความแบบว่าเฮ้ยแขของแบบเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของแขนะที่จะได้เพราะว่าแขเนี่ยถูกทำร้าย แขก็เลยได้มีการไปคุยกับทางร้านแล้วร้านก็บอกมาว่าถ้าหากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็คือไป
ครับ
แจ้งความ
ที่ไปแจ้งความ
นับตั้งแต่วันที่คุณแขเปลี่ยนเป็นเจตนา เพื่อดำเนินคดีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เป็นข้อหาสำคัญแรกเลยคือทำร้ายร่างกาย เพราะว่า ผลของรายงานแพทย์อาการบวมช้ำแล้วก็ระบุด้วยซ้ำว่ามีเลือดออกทางรูจมูก ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกาย แล้วในวันนั้นที่แจ้งความได้มีการสอบปากคำทางผู้เสียหายไปหมดสิ้นกระแสแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยพนักงานสอบสวนเขากำลังออกหมายเรียกไปยังผู้ถูกกล่าวหามาให้การแล้วก็เราก็ได้แนบพยานหลักฐานในส่วนของใบรับรองแพทย์ แล้วก็ขอความกรุณาไปยังพนักงานสอบสวนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากที่ทำการเรียกกล้องวงจรปิดจากร้านเนี่ยตอนนี้อยู่ในการครอบครองหมดแล้วครับ
ค่ะ ทางทนายแจ้งความไปเพียงข้อหาเดียวใช่ไหมคะ
คดี ที่ฟ้องคดีอาญาอย่างเดียว
ครับ
ข้อหาเดียวเลยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นข้อหาเดียวครับทำร้ายร่างกายครับ
คดีแพ่งเรียกไหมคะค่าเสียหาย
คดีแพ่งนั้นเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งณตอนนี้เวลานี้เรายังไม่รู้ว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะให้การในลักษณะใด ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือรับสารภาพได้
อย่างการชดใช้ค่าใช้จ่ายอะค่ะคุณทนายมันจะมีผลกับทางรูปคดีไหมคะที่เขาแบบว่ามีการชดใช้ในส่วนของการค่ารักษาพยาบาลแขกเขาก็ได้ออกมาโพสต์
โอนมาบางส่วน
ค่าใช้จ่ายสิ่งที่เขาเยียวยาจากเหตุการณ์ที่เขาแจ้งมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับในการที่ทำให้ความผิดที่กระทำดังกล่าวอาจจะลดลงได้บ้างในมุมมอง
ที่เขา
แต่คดีประเภทนี้มันคืออาญาแผ่นดินฉะนั้นมันคือคดีที่ยอมความกันไม่ได้ในทำร้ายร่างกายที่เหลือก็สุดแล้วแต่กันอีกทีนึงครับว่าเขาจะชดใช้กันอย่างไรอีกทีหนึ่งอันนั้นเราไม่ได้พูด
ตามความรู้สึกของเราว่าเอายังไงครับ เพราะตอนแรกเราบอกว่าเราแค่ให้เขาออกมาขอโทษแต่พอหลังจากนี้มันถึงขั้นกระบวนการทางกฎหมายแล้วเราอยากในใจของเราครับ
อืม อืม
ในส่วนของแขแขอยากให้เรื่องนี้เป็นยังไง
อ๋อโอเค อ่าเอาจริง
ไม่ต้องเกี่ยวกับกฎหมายคือในความ
อ่า
โอเค
รู้สึกเรา
เอาจริงๆแล้วแขก็เรื่องทั้งหมดทั้งมวลถามว่าเอ๊ะทำไมจากที่ขอโทษกันตรงนั้นแล้ววันนี้ทำไมแขถึงมาเปลี่ยนนะฮะแขก็ขอโยงไปที่ประเด็นนี้เลยฮะก็ด้วยที่ว่าหนึ่งก็คือแขมีครอบครัวของแขแน่นอนแขคุยกับสามีแขแขคุยกับพี่สาวของแขแล้วก็สิ่งที่เซนซิทีฟที่สุดสำหรับแขก็คือหลานแขเนี่ยอายุ15 16แล้วก็18แล้วเขาโตแล้วเขาอยู่ต่างประเทศเรื่องพวกนี้คือรุนแรงมาก ในหน้าที่ของแขที่เป็นลุงเป็นน้าเนี่ยนะฮะเขามองอยู่ว่า แขเนี่ย จะจัดการเรื่องแบบนี้ยังไงซึ่งอันนี้แขเนี่ยก็ถือว่าหนึ่งละหน้าที่ลุงเนี่ยมันมาละแล้วก็คือสองแขมีความรู้สึกว่า คนเราอ่ะพี่มันมีสิทธิ์ที่จะสามารถใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้อย่างปลอดภัยแล้วไม่ควรถูกกระทำแบบเช่นที่แขทำเพราะอย่างน้อยบ้าน
โดนทำ
ที่แขโดนทำซึ่งบ้านเมืองของเรามันมีกฎหมายที่มันจะสามารถคุ้มครองสิทธินั้นของเราได้อยู่แล้วพอเรื่องพวกนี้ออกไปนะฮะมันตอนนี้มันกลายเป็นข่าวแขก็เลยมองว่าเฮ้ยมันมีคนดูอยู่แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องของแขคนเดียวละฮะแล้วที่สำคัญนะ ในระหว่างที่ไปพัทยาหรือว่าแขไป ทำงานที่ต่างจังหวัดก่อนที่จะมาแถลงวันนี้นะฮะ แขมีความรู้สึกว่าวัยรุ่นที่เขาที่เดินไปแล้วเขาบอกว่าสู้ๆนะคะคุณแขสู้ๆนะฮะมีเป็นผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่น เราก็มองไปที่วัยรุ่นก่อนนะฮะเฮ้ยวัยรุ่นได้ทราบข่าวตรงนี้แล้วแล้วก็ยังมีเด็กๆนะฮะในวัยที่เข้ามากับพ่อแม่เขาเฮ้ยพี่รัศมีแขมาแน่นอนก็อาจจะมีได้ว่าแม่เขาได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาก็ต้องรับรู้เรื่องพวกนี้ละแล้วตอนนี้ก็คือแขก็เลยอยากทำสิ่งตรงนี้ให้มันถูกต้องเพราะว่าในสังคมไทยอย่างที่เราทราบกันนะฮะมันเรื่องของการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะในครอบครัวเอ่ยข้างนอกเอ่ยในสถานที่ต่างๆเอ่ยมันมีเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นแขก็เลยอยากให้แขเนี่ย เป็นเคสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็น
เป็นตัวและเป็นเคสสุดท้ายแขไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกฮะ
เป็นตัวอย่าง ครับ
แขถ้าเกิดว่า
คือเอางี้เดี๋ยวหอมจะสรุปให้ที่เราคุยกันว่าสิ่งที่แขต้องการคืออะไร
อืม
แขต้องการหลักเลยให้นี่เป็นบทเรียนของสังคมค่ะเพื่อสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมใหม่ว่านับจากนี้เนี่ยเราจะไม่ทำร้ายร่างกายใครง่ายๆอีกแล้วนะเพราะว่าบ้านเรามีกฎหมายนะอยากให้ทุกคนเกรงกลัวและอยากให้แขเป็นเคสสุดท้ายของการที่เราเดินไปไหนแล้วเกิดความไม่พอใจเราสามารถทำร้ายใครก็ได้ณวันนี้ต้องหยุด
อืม
นี่คือสิ่งที่แขต้องการในขณะที่ครอบครัวหรือเพื่อนๆเราต้องการความรับผิดชอบที่มากกว่านี้คำขอโทษอย่างเดียวไม่พอ
อืม
ณวันนี้คือความกลัวเราหมดไปแล้วใช่ไหมคะแขเราต้องการความถูกต้อง
ยังไม่หมดเลยทีเดียวนะฮะแขต้องใช้ชีวิตแขต้องบอกเลยว่า ไม่ได้สนุกเลยกับการใช้ชีวิตที่ระแวดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง
คดีทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่า
มันเป็นอาญาค่ะใช่ไหมคะ
ถ้าเขามีเจตนาที่อยากจะเยียวยาดีกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยจากหนักก็เป็นเบา การเยียวยาเนี่ยถ้าคดีมันขึ้นสู่ศาลเนี่ยผมมีความเชื่อว่าศาลก็คงต้องมองว่าไหนๆก็มีการเยียวยากันแล้วอาจจะมีโทษที่เบาลงได้แค่นั้นเอง
อืม
ในภาวะ
หลังจากเกิดข่าวมันไม่มีการถูกคุกคามอะไรไหมคะแข จากตัวเรา
อะไรนะฮะ
หลังจากเกิดข่าวมีการถูกคุกคามอะไรไหมคะที่เราทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย
คุกคามหมายถึงว่าไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะโอเค
ไม่มี
หลังจากที่มีข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ไม่มีค่ะ
ในภาวะตอนนั้นนะคะที่เขามาทำร้ายเราความรู้สึกแข กลัวเขาถึงขนาดที่ว่าเราไม่ตอบโต้เลย
ก็คือมันก็มีบ้างในมุมที่แบบพยายามจะ save ตัวเองหาทางที่จะ save ตัวเองแต่ในเมื่อมัน save ตัวเองไม่ได้แล้วนะฮะ เราในการลักษณะที่แบบจะเข้าไปถ่ายวิดีโอแล้วแบบเฮ้ย จะพุ่งเข้าไปเฮ้ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำยังไงก็ได้เฮ้ยเอาตัวเองออกจากสถานที่ตรงนี้ให้ตัวเองได้ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
เดี๋ยวของเราคือเขาวิ่งหนีค่ะ
อ่า
ค่ะ ใช่
เพราะว่าตอนนั้นคือแขก
อ่ะเท่าที่คุยกับแขถามว่าโกรธไหมโกรธนะคะ
กลัวแบบ
อืม
เพราะว่าของแข็งโดนหน้าตอนนั้นคือโกรธอยู่แล้วแล้วก็ แน่นอนแหละพุ่งตรงไปหาเขาแต่เขาวิ่งหนี ขอบคุณที่วิ่งหนีเพราะถ้าไม่วิ่งหนี เอาแขไม่อยู่ผมบอกเลยกาดที่ล็อกแขหลายคนคือเอาไม่อยู่
อืม
แต่พอที่ จังหวะการวิ่งหรืออะไรพอได้สติเขารู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เขา
อืม
มันไม่ใช่กรุงเทพ
ใช่
แล้วก็ไม่มีใคร support เขาแขถึงโอเค
ใช่
เอาตัวเองออกจากสถานที่ตรงนั้นจึงรับคำขอโทษนั่นเป็นวิธีเดียวที่แขต้องทำ
แปลว่าเขาทำร้ายเราเสร็จแล้วเขาวิ่งหนีเลยเหรอคะ
ก็
ใช่ไหม
แขก็คืออย่างที่บอกฮะพยายามเข้าไปแต่ก็
เขาวิ่งหนี
ใช่
โอเค
คุณทนายค่ะหลังจากนี้
จะได้นึกภาพออก
เอาจริงๆนะฮะใจของแขเนี่ยแขไม่ได้อะไรกับเขาละก็คืออ่ะรู้ว่าคนคนหนึ่งที่กระทำแบบนั้นกับเราก็คือโอเคเขาเขียนออกมาอะไรเงี้ยขอโทษละอะไรก็แล้วแต่แต่แขมีความรู้สึกว่าอย่างที่แขบอกไม่ใช่เรื่องของแขคนเดียวแล้วฮะมันเป็นเรื่องของตอนนี้ครอบครัวแขหลานแขหลายๆคนเด็กที่เขามองอยู่ในกรณีนี้เพราะฉะนั้นเราถึงอยากบอกไปว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันควรหยุดได้แล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วมันจะไม่คือไม่อยากให้มีเคสแค่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยดูสิแขออกมาเนี่ยไปทำใครก็ได้แล้วก็มาขอโทษแล้วเฮ้ยจบนะเราไม่ต้องมีอะไรไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งที่แขอยากบอกก็คือบ้านเมืองเรามีกฎหมายฮะเรามีกฎหมายที่สามารถคุ้มครองตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ในตรงนี้แล้วแขก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องฮะ
ว่าเราก็ได้สองทาง
บอกว่าเงินจำนวนเงิน 2,400 กว่าบาทเนี่ย
เออ
มัน
มันรู้สึก
มันทำให้เรื่องจบไหมหรือว่ายังไง
พอกับ มันเพียงพอไหมคะ
เพราะบางคนชาวเน็ตบอกว่ามันน้อยเกินไปกับการ
ไม่มัน
เหมือนเขาไม่จริงใจอ่ะ
ที่ เออ
อืมแขว่าเอาจริงๆเราตรงเนี้ยเราไม่พูดถึงจำนวนเงินกันดีกว่านะฮะว่าเฮ้ยจะเยียวยาอะไรยังไงแขว่าเราโฟกัสไปที่ความถูกต้องดีกว่า นะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ควรเยียวยาด้วย
ค่ะ
อืม
แปลว่าจริงๆแขไม่ได้อยากเรียกร้องเงินจากเขา
ก็คือไม่ได้ติดใจว่าจะเอาเงินมาให้ล้านหนึ่งใช่
ว่าเอาเงินเท่าไหร่
ไม่ฮะก็คือ
เงินไม่ใช่ประเด็นหลักแต่เป็นอยู่ในประเด็นเหมือนกัน
<laughs>
ณตอนนี้ภาวะสภาพจิตใจไม่พร้อมที่อยากจะสื่อสารกับ ทั้งคู่
ไกลเกลี่ยไหมครับไกลเกลี่ยไหมครับถ้าเขาติดต่อมาหลังจากวันนี้จะแถลงไปทนายจะคุยไหมแขจะคุยไหม
ก็ต้องขอคุยรายละเอียดดูอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เขาเยียวยาเนี่ย ไปในทางไหน ในทางที่ดูแล้วสมเหตุสมผลหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณแขอีกทีหนึ่งว่าคุณแขจะโอเคไหมหรืออะไรต่อไปตอนนี้คงเรามาอนุมานตัวเลขมันคงไม่ได้
คืออยากให้ผลลัพธ์จากการกระทำมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายอะค่ะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างจะไม่ได้ง่ายเกินไปเช่นแค่คำขอโทษทำมันลงได้ยังไง
อืม
ในความรู้สึกเรา รู้จักแขมา ค่อนข้างสนิท เรารู้ว่าคือแค่แขถามแขอีกคือตอนที่แขบอกว่าเขาหึงเนี่ยหอมแบบแขคิดสิมันใช่เหรอหึงอะคิดมันมีเหตุผลอื่นอีกไหม เพราะเราอะให้ช้อยส์เนี้ยเป็นสุดท้ายเลย เป็นเหยียดเพศได้ไหมไม่ชอบตุ๊ดหรือเปล่าอันนี้ยังดูมีเหตุผลมากกว่าหึงแขบอกไม่เขาหึง
อืม
เราก็ มึนไปนิดหน่อยว่า มึงแมนหรือเปล่าวันนั้น <laughs> มันก็คือดูทรงแล้วมันก็ไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อยากให้เราเคารพกันมากกว่านี้หน่อย ทำร้ายร่างกายคนง่ายๆไม่ได้อีกแล้วค่ะ